ทราบ ปัจจัยของวัดอัมพวันแห่งนี้ เรามีผ้าป่ามา แปดพันสี่ร้อย บาท ได้เพิ่มเติมอีก สี่พันห้าร้อยหกสิบ บาท ก็มีค่าอาหารถวายวัดได้อีก สามพันห้าร้อย บาท จึงเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ บาทครับสา
สาธุ
ธุ บริวารผ้าป่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทครับ สา
สาธุ
ธุ นี่ชำระหนี้สงฆ์ สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเรียนนิดนึง สองสามกับสองสี่เอาไหนแน่ สองสี่นะ อ่า ถูกต้อง ชำระหนี้สงฆ์ สองพันสี่ร้อยสิบ บาทครับ
สาธุ
สา ธุ สามบุญหนึ่งขันคือสงฆ์อาพาธ ซื้อโลงศพ ช่วยเด็กยากไร้เราจะถวายท่านประธานสงฆ์ไว้ เผื่อว่ามีอันอะไรก็แล้วแต่จำเป็นต้องใช้ท่านก็จะได้พิจารณาในกองนี้ เอาไปใช้ทั้งสงฆ์อาพาธ ทั้งซื้อโลงศพ ทั้งช่วยเด็กด้วย ได้ปัจจัยไว้ หกพันสี่ร้อยสี่สิบบาทครับ
สาธุ
สา ธุ ทำบุญอุทิศถวายแด่หลวงพ่อจรัญนะ ได้ปัจจัยจากสถานี แปดพันหกร้อย บาท เพิ่มเติมอีก สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท จึงเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบบาทครับ
สาธุ
เมื่อนำปัจจัยมารวมกันแล้ว เราได้ปัจจัยถวายท่านไว้ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ
สาธุ
สา ธุ สามเก้าสี่แปดศูนย์ และ สิบสี่ งานบุญภาคเหนือคราวนี้ เราเดินทางปุเรงปุเรงกันมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปัจจัยรวม สี่แสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ
สาธุ
สา ธุ สี่แปดแปดสามเจ็ดหก จากเราจำนวนประมาณ เก้าสิบ ท่าน แล้วก็ศรัทธาของผู้ฟังทางบ้านที่รวมกันมารวมกันมานะครับ ก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ถึง สี่แสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท เอาละ